ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย ภูมิใจเสนอรายการ สามสหายไกลกังวล เสวนาประสาเสรีชนคนเกรียนเกรียนแลกเปลี่ยนความคิดติดอาวุธทางปัญญา ทุกปัญหามีทางออก ถามตอบกันตรงๆ ไม่ต้องงงกันอีกต่อไป ดำเนินรายการโดยลุง sanamluang สหายยังบลัดและสหายศรัทธา สามสหายไกลกังวล
ครับสวัสดีวันนี้คุณลุง sanamluang สหายยังบลัดและผมสหายศรัทธาครับมาพบกับพี่น้อง ผู้ติดตามรายการครับ ไงแล้วก็เดี๋ยวให้คุณลุง sanamluang ทักทายประสบนิกรที่รอเข้าเฝ้ากันก่อนครับ
สวัสดีประสบนิกรที่รักทั้งหลาย วันนี้ เป็นวันพระบิดาฝนเทียมโลก ฝนนี่มันก็มีพ่อมีแม่เหมือนกันนะ ฝนมีแต่พ่อแม่มันตอนนี้รู้สึกจะเป็นบ้าไปแล้วอมเพชร ก็เลยให้พ่อมาแทน บางคนถามว่า ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ก็กูจะพูดทุกอย่างจะทำไมใครจะกล้า ตรวจสอบ ว่าตายแล้วหรือยัง ข้าพเจ้าอยากจะ อธิบายให้พวกท่านผู้โง่เขลา ได้เข้าใจ ที่จริงแล้ว การที่ยกย่อง ข้าพเจ้าเป็นบิดาฝนเทียมนั้น เป็นเรื่องที่เล็กน้อย เพราะข้าพเจ้าเป็นบิดา ของเทียมหลายๆชนิด ข้าพเจ้าเป็นบิดา ของเหงื่อเทียม เหงื่อเม็ดเดียว เหี่ยวไปทั้งแผ่นดิน จะเรียกว่าพระเสโทก็ได้ จะเรียกว่าพระเสโทหรือพระสาโทก็คงไม่ผิด เห็นแล้วเมากันไปหมด ข้าพเจ้าเป็นบิดาแห่งน้ำตาเทียม รู้จักคำว่าน้ำตาไหม น้ำที่มาไหลออกตา ถ้าอยากจะเห็นก็ไม่ยากเปิดทีวี เปิดทีวีจะเห็นชัดเจนมาก ร้องห่มร้องไห้ ไอ้พวกนี้มันแปลก sanamluang แจกของฟรีกินของฟรียังเสือกร้องไห้อีก มึงอยากจะซีมึงอยากจะจ่ายไงเนี่ย ข้าพเจ้ายังเป็นเจ้าของศรัทธาเทียม ไม่ว่าจะทำอะไรประชาชนมันก็จะขอเป็นข้าพระบาททุกชาติไป เพราะฉะนั้นจะพูดให้ถึงที่สุดแล้ว ข้าพเจ้าเป็นบิดา ของสินค้า และของเทียมทุกชนิดในโลกนี้ ส่วนการที่บางคนกระแนะกระแหน บอกว่าเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ดี อันนี้ ข้าพเจ้าขอให้มองอีกด้านหนึ่ง มองวิกฤตเป็นโอกาส เศรษฐกิจไม่ดี ทำให้กินน้อยลง กินน้อยลงไขมันก็น้อยลง ความดันโลหิตก็น้อยลง อายุก็จะยืนมากขึ้น คนเรา จะมีจะจนไม่ใช่เรื่องสำคัญ มันเป็นของนอกกาย สมเด็จญาณสังวรพระสังฆราช ได้เคย แสดงธรรมะที่ลึกซึ้งมาก คนเรานั้น จะรวยจะจน มันอยู่ที่เรา ถ้าเราจนแต่เราคิดว่าเรารวย เราก็รวยได้ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านไม่มี ท่านก็จงคิดว่าท่านมี ท่านก็จะมีเอง การจะมีนั้น ไม่ใช่ว่าจะมีความสุขเสมอไป ดูอย่างข้าพเจ้า ข้าพเจ้ารวยยิ่งกว่าที่มันพูดอีก ก็ยังประหยัด ดูการรีดหลอดยาสีฟันก็รู้ ดูการเอารองเท้าไปซ่อมก็รู้ นั้นถึงท่านจะรวย แต่ถ้าท่านไม่ใช้ ท่านจะรวยไปทำไม อยู่อย่างจนๆดีกว่ามันได้ใช้เงินที่มี เพราะไม่มีเงินจะใช้ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันลอยกระทง ลอยแบบเงียบๆลอยแบบเศร้าๆแล้วอีกหน่อย ท่านก็จะชินกันไปเอง ขอขอบใจทุกท่าน ที่มาลอยอังคารลอยกระทง ส่งข้าพเจ้า ในวันนี้ ขอเตือนอีกครั้งหนึ่ง ลอยกระทง วันจันทร์ที่14พฤศจิกายน ห้ามลอยหลังเที่ยงคืน เพราะถ้าลอยหลังเที่ยงคืนมันจะกลายเป็นลอยอังคาร มันข้ามวันจันทร์ไปแล้ว ขอให้ระมัดระวังให้ดี ขอขอบใจทุกๆท่านที่อุตส่าห์ทนฟังขอบใจ
ครับไม่รู้ว่าประสบนิกรจะทราบซึ้ง พระดำรัสของคุณลุงหลับไปบ้างหรือเปล่าครับ ครับ เดี๋ยวให้สหายยังบรัดครับทักทายท่านผู้ติดตามรายการครับ
สวัสดีครับพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านนะครับ ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับทุกวันลาก็ค่อนข้างดึกๆแต่คิดว่าก็คงยังไม่ง่วงกันมั้ง วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะครับอีกวันหนึ่งก็ครบรอบวาระ แต่ก็อย่างที่คุณลุง sanamluang พูด ก็คงจะลอยแบบ เศร้าๆแบบเงียบๆนะครับ แต่ของเรา ยังคงยืนหยัด เดินหน้าต่อไปครับตามอุดมการณ์ เพื่อสู่เป้าหมายยังร่วมกัน ทุกคนยัง มีสุขภาพ พร้อมรบ ตลอดเวลานะครับ
ครับผมสำหรับผู้ที่ถามหาสหาย112สหาย112ครับกำลังเก็บเนื้อเก็บตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีรายการ สำหรับสหาย112นะครับประมาณช่วงสัก 6 โมงเย็นคอยติดตามกันได้นะครับครับคุณลุงครับวันนี้มาเข้าหัวข้อกันหน่อยครับ คือตอนนี้ ประชาชนแล้วก็เสื้อแดงเราทุกคนเนี่ย เขารู้สึกวิตกกังวลแล้วก็รู้สึกท้อถอยกันมากครับก็บอกว่าสถานการณ์อย่างนี้ดูแล้วทางท่านทักษิณก็ไม่สู้นะครับคนไทยก็บ้าคลั่งหวงกันมากขึ้นกองทัพเราก็ไม่มี แล้วเราจะชนะกันได้อย่างไรครับคุณลุงครับ
เรื่องพวกนี้ได้ถามกันบ่อย นะครับ พอเห็นเปิดทีวี เมื่อก่อนนี้ก็บอกกันว่า พ่อมันตายไม่ใช่พ่อมันตายในหลวงสวรรคตเมื่อไหร่เราจะลุกขึ้นสู้นะ คือแปลว่าพ่อมันตายแหละพูดง่ายๆไม่ใช่พ่อเราพ่อมัน
ครับ
นะพ่อไอ้เฮียนั่นแหละพูดง่ายๆตายเมื่อไหร่จะลุกขึ้นสู้
ครับ
ตอนนี้มันหดหูหัวใจเข้าไปใหญ่เลย ทำไมมันบ้าหนักกว่าเดิมวะเนี่ย วันนี้ แม่ไปใส่ชุดสีชมพู
ครับ
จะโดนกระทืบตาย
จริงๆเสื้อสีชมพูนี้ก็เป็นเสื้อของเขาเหมือนกันนะครับ
ถ้าใส่เสื้อสีแดงผมจะไม่ว่าพวกงัวกระทิงพวกควายแถวสเปนนะ
ครับ
กูเห็นพวกมาทาดอร์สู้งัว
ครับ
ใส่แดงๆที่จริงมันไม่ได้เกี่ยวสีแดงนะครับผมไม่เคยเกิดเป็นงัวกระทิงนะ
ครับ
แต่นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าไอ้งัวที่มันขวิดเนี่ยเพราะว่ามันรำคาญที่แกว่งไปแกว่งมา ไม่เกี่ยวกับสีแดงคุณใส่สีเหลืองใส่สีดำมันขวิดอยู่ดีแหละครับ ถ้าคุณแกว่งไปแกว่งมามันรำคาญนะมันก็ขวิดเล่นตามเรื่อง
ครับ
อันนี้จริงไม่จริงต้องไปถามงัวดูนะครับ ทีนี้มันกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ มันจะไหวเหรอ
ครับ
เมื่อ 30-40 ปีก่อนผมก็เคยไปเดินเล่นถนนราชดำเนินพอวันที่5 ธันวานะ
ครับ
รุ่นพี่คนนึงว่าเฮ้ยกูว่าประเทศไทยเปลี่ยนแปลงยาก มึงดูวันที่5 ธันวาเนี่ยคนแม่งเดินกันเต็มไปหมดเลย
อืม
มาฉลองไอ้บอดเนี่ยเขาว่างั้นนะตอนนั้นผมไม่รู้ไอ้บอดเป็นใครนะ
ครับ
มาฉลองงานวันเกิดไอ้บอด ดูแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงตอนนี้มันก็หนักกว่าเดิม
ครับ
วันนี้เมื่อวานไม่กี่วันเนี่ยมีการร้องเพลง สรรเสริญพระบารมีใช่ไหม
ครับ
ใช่ป่ะ หรือเพลงชาติเพลงอะไรมาสักอย่าง แล้วก็มีรายการ คือเขาบันทึกเทปนะครับคุณอะไรเนี่ย หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลท่านมุ้ยแหละ
ครับ
ไอ้ที่โดนฟ้องล้มละลายไอ้หม่อมเจ้าเพย์บอยนี่แหละ เพลงนี้ครับ เมื่อเวลา 8:01 น.โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยได้ออกอากาศ พระสุรเสียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ขณะพระราชทานพระบรมราโชวาท และมิวสิกวิดีโอเพลงสรรเสริญพระบารมี
ครับ
พระสงฆ์นิกรกว่า 300,000 คนร่วมสำแดงพลังแสดงพลังท้อง sanamluang วันเสาร์ที่ 22 ตุลาคม โดยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลและคณะได้ตัดต่อเรียบเรียง ในความยาว9 นาที 10 วินาที ค่อนข้างยาวนะค่อนข้างยาว แล้วทีนี้เนี่ยมันมีพระบรมราโชวาทของภูมิพลเนี่ย บรมราโชวาทนี่แสดงในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 31 ธันวาคม 2519 เนี่ย ซึ่งมันมีนัยยะว่า เขาฆ่านักศึกษาเนี่ย 6 ตุลา 2519 ใช่ไหม สมัยนั้นเป็นสมัยธานินทร์ กรัยวิเชียรขวาตกขอบรัฐบาลหอย
ครับ
ไอ้ท่านมุ้ยนี่นะไปเอาคำพูดของไอ้บอดนี่ภูมิพลเนี่ยนะ
ครับ
ต้องขอโทษนะครับบางทีผมเรียกเล่นๆนะ ผมไม่ได้หยาบนะผมเรียกเล่นๆคือรู้ว่า
ครับ
เอาของภูมิพลเนี่ยหลังจากฆ่านักศึกษาได้ ตาพิกาธันวา2 เดือนกว่าๆ เอามาอัญเชิญมาครับ ตอนนั้น ขวาตกขอบเลย
ครับตอนนี้เป็นประธานองคมนตรีอยู่
คือเขาพูดทำนองว่า ภูมิพลพูด wording นะ บอกว่า ประชาชนคนไทยมีการแสดงออกชัดเจนขึ้นว่าการอะไร เมื่อแสดงออกมาเช่นนี้ทำให้รู้ใจกัน และสามารถช่วยกัน ทำช่วยกันสร้างสิ่งที่ต้องการ คือพูดง่ายๆว่าประชาชนชาวไทยตอนนั้นน่ะ
ครับ
ได้ไปร่วม ล้อมฆ่าล้อมปราบนักศึกษา6 ตุลานะครับ
ครับ
นะตอนไอ้สมศักดิ์เกียมธงชัยวินิจกุลก็อยู่ในธรรมศาสตร์นะผมก็อยู่ด้วยนะ
ครับ
ที่มันฆ่าอุตลุดเนี่ยนะ เขาบอกประชาชนคนไทยมีการแสดงออกอย่างชัดเจนขึ้นว่าต้องการอะไร
ครับ
อันนี้ยกมานะครับเพราะฉะนั้นไอ้คนที่ดู มิวสิกวิดีโอ9 นาทีนะเพลงหายาวเฟยแต่ไม่ใช่ครับที่ยาวจริงนะก็คือ ภูมิพลในยุคที่ฆ่านักศึกษามาหมาดๆเนี่ย6 ตุลาเนี่ย
ครับ
ย้ำว่าจะมีการแสดงออกชัดเจนว่าต้องการอะไร คือต้องการฆ่าทุกคน
ที่ไม่จงรักภัก
ที่สู้กับระบอบกษัตริย์
ครับ
ที่มันไม่จงรักภักดีแล้วที่มันกล่าวหาว่าเป็นคนยวนกินหมาขุดอุโมงค์
ครับซ่อนอาวุธไว้ใน
ซ่อนอาวุธสารพัดนี่แหละครับ
ครับ
มันมาชื่นชมนะวันขึ้นปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าเนี่ยตอนแบบสมัยธันวาคม 2019อันนี้นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าคุณดูเพลงสรรเสริญ พระบารมีทรราชเนี่ย
ครับ
ตรงนี้นะครับคุณก็ไปอ่านคุณต้องเข้าใจพื้นฐานได้วันที่เขาพูดเนี่ยคือวันที่ล้อมปราบล้อมฆ่านักศึกษา มันเป็นการส่งสัญญาณว่า เขายังไม่คงในตะวงเขานี่นะครับ
ครับ
จากอาวุธนะครับ พระนารายณ์จากกรีพระนารายณ์จากเอาไว้ตัดคอคน
ครับ
แล้ววันนี้ไม่ได้เรียกว่าคือดินแดนที่จักรของราชาไปถึงนะครับ เขาจะเก็บเอาคุณยัดคุกหรือจะทำอะไรคุณก็ได้
ครับ
ทั้งบนดินใต้ดิน นะ ผมว่าตรงนี้นะครับคือสิ่งที่ อยู่เบื้องหลังคำถามทั้งหมด ที่คุณว่าทำไมคนไทยรักในหลวงก็เพราะไอ้จักรีนี่แหละ
ครับ
ทำไมคนไทยบ้าคลั่งกว่าเดิมเพราะมันมีอำนาจ
ครับ
ในเมื่อหลอกได้ก็หลอกครับ หลอกนี่หลายอย่างนะหลอกให้คุณเชื่อถ้าคุณไม่เชื่อนี่ก็ดึงคนมาหลอก
ครับ
เกณฑ์คนมาหลอกออกทีวี ให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย มันรักหลวงจริงฝรั่งมางงเลยว่า What happened What happened เกิดอะไรขึ้น คุณก็ตอบภาษาคนเรียนอังกฤษสูงนะ The king was dead กษัตริย์ตายหาไปแล้ว Why มึงใส่เสื้อดำมาทั้งเดือนภาษาอังกฤษพูดเลยทำไมมึงใส่เสื้อดำมาทั้งเดือน บอกไม่รู้ แล้วทำไมต้องใส่ กูมาเที่ยวเนี่ยกูไม่ได้เกี่ยวกับมึงเลยไม่ใส่ได้ไหมบอกไม่ได้
ไม่ให้เข้าประเทศอีก
บอกยังไงทำไมไม่ได้ ตำรวจจับอ้าวจับเรื่องอะไร จับเรื่องที่ว่ามึงไม่รักในหลวง เศร้าเพราะในหลวงตาย
ครับ
กูมาเที่ยวกูไม่ได้มาเศร้ากับมึง ฝรั่งถามว่า Is he your father? มันเป็นพ่อมึงหรือไง ภาษาอังกฤษป .4 Is the king your father? กษัตริย์มันเป็นเตี่ยเอ๊ะเป็นพ่อมึงไง หรือแปลให้สุภาพนะครับ
ครับ
ภูมิพลเขาเป็นโคตรพ่อโคตรแม่มึงไง หรือสุภาพกว่านั้นอีก เขาไปได้กับมารดาคุณเมื่อไหร่ว่านั่นนะ ไม่ใช่หรอก เขาทำอะไรคุณ คือถามไปถามมันตอบไม่ได้ มันเป็นเรื่องแปลกที่ว่ามันเป็นอะไรกันวะเนี่ยฮะประเทศนี้ ไหนบอกว่าเป็นเมืองพุทธ
ครับ
ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย
เราไม่ใช่ มวลมหา ประชาชน เราเป็นเพียง ผู้คนที่เหนื่อยหน่าย ที่เห็นคนธรรมดาต้องมา ตาย สังเวยความกระหายอำนาจรัฐ เราไม่ใช่ มวลมหาประชาชน เราเป็นเพียง ผู้คนที่อึดอัด ที่เห็นเงาความรุนแรงกระหน่ำซ้ำ เราจึงตัดสินใจเดินออกมา พอกันที ความรุนแรงไม่แปลงเปลี่ยน เราจะเทียนคนละเล่มเป็นสนาม ตาต่อตา ใจต่อใจ ภายแสงงาม ร่วมในความยึดมั่นสันติธรรม เพียงถูกจุด ส่องไฟ ในเงามน คนหนึ่งคนใจหนึ่งใจ ร่วมใส่แส ง ให้เปลวเทียนแผดเผา ล้างเงาแห่งความรุนแรงจะเปลี่ยนแปลง สังคมสู่สันติภาพ